สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้องๆแนะนำตัวนิดนึง
อ่าผมนายธนพัฒน์ แจ่มกิ้งนะครับผมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับผม
อืม
หนูนางสาวทิตยาชุมส่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิฟนะคะ มาจากสวนนัน
สวัสดีค่ะฉันนางสาวณัชชาสุนีนะคะชื่อเล่นชื่อบิวค่ะมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ
อ่าพูดถึงงานวันนี้นิดนึงที่มาที่ไปเราได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นยังไงเอ่ยมาเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็วันนี้นะครับผมอ่าทางอ่ากสทชนะครับผมได้เปิดกิจกรรมนะครับผมการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะครับผมซึ่งวันนี้พวกผมก็เป็นตัวแทนของราชภัฏสวนสุนันทามาให้ความคิดเห็นครับผม
อืม แล้วก็ในส่วนของวันนี้ที่ที่เมื่อกี้เบื้องต้นที่ได้รับฟังแล้วในส่วนของที่เป็นการรายงานเมื่อกี้เนี่ยเรามองว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างในส่วนของที่เป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องกิจการโทรทัศน์การตรวจสอบประเมินผลตามนโยบายอะไรเงี้ยครับ
ก็อย่างที่อ่าท่านอ่าผู้บรรยายได้บอกเลยนะครับผมว่าปัญหาของรายการรายการทีวีแต่ละที่นั้นมีปัญหามากครับผม แต่อ่าในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าเรื่องของงบประมาณของแต่ละรายการนะครับผม
แล้วแล้วไงคือเราปกติเราติดตามทางโทรทัศน์ไหมหรือว่าเราเปลี่ยนนโยบายในในในตัวเราเองเนี่ยเราดูช่องทางไหนมากกว่ากัน
บาง บางรายการครับผม
อืมหรือว่าเราดูช่อง YouTube อะไรอย่างนี้มากกว่าหรือยังไง
ใช่ครับ
อ่าแล้วการอ่า
เพราะว่า ยูทูบอะมีคอนเทนต์แล้วก็มีความน่าสนใจมากกว่ารายการทีวีณปัจจุบันนะครับผม
อืมที่เราอยากจะดูอยากจะดูประเภทไหนที่เราอยากจะเสพสื่อในส่วนของ
ความแปลกใหม่ครับผม เช่นอ่าชีวิต real life หรืออะไรพวกนั้นครับผม
อ่าแล้วการติดตามข่าวล่ะจ๊ะ
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ติดตามจากทีวีครับผม
อืมอ่ะน้องบ้างส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างที่เรา ดูช่องทางเราดูช่องทางไหนแล้วเราดู เนื้อหาสาระอะไรยังไงบ้างที่เราชอบดู
ส่วนมากเดี๋ยวนี้หนูจะตัดเออหนูจะติดตามในเอ่อ Facebook หรือไม่ก็ YouTube ค่ะ ก็ส่วนมากหนูจะมีตามข่าวดราม่าหรือไม่ก็จะดูแบบว่าไปทางพวกแอนิเมชันการ์ตูนอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมแล้วเราเสพตรงนั้นแล้วเราเชื่อเชื่อไหมหรือว่าเราต้องกลั่นกรองอะไรยังไงกับความน่าเชื่อถือของข่าว
ก็มีกลั่นกรองค่ะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าบางทีสื่อก็ควรจะต้องแบบว่าทำหน้าที่กลั่นกรองออกมาก่อนให้แบบผู้ชมได้ดูด้วยค่ะ
อืมเราดูแล้วเราแชร์ต่อไหมหรือว่าเราดูแล้วยังไงต่อหรือว่าใครส่งมาให้เราแล้วเราเชื่อถือไหมอะไรยังไง
อ๋อส่วนมากก็มีคนส่งมาแต่ว่าหนูก็จะแบบว่าต้องคิดเองด้วยค่ะว่าว่าควรน่าเชื่อถือไหมหรือว่าบางทีก็ต้องดูจากหลายแหล่งข่าวค่ะเพื่อแบบว่าคิดดูว่าแหล่งข่าวนี้แบบน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วไงเราข่าวเราชอบดูประเภทไหนนะ gossip หรือสังคมหรือว่าอาชญากรรมหรืออะไรไง
ทุกเกือบทุกข่าวเลยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนูเรียนสื่อสารมวลชนด้วยค่ะก็เลยว่าต้องตามทันข่าวนิดนึงค่ะ
อืมอ่ะ อืมอ่ะทางน้องบ้างเป็นยังไงบ้างเราชอบดูอะไรยังไงบ้าง
หนูชอบ ดูช่องยูทูบ
ดูช่อง YouTube อ่า
ดูไลฟ์สดตอนเช้าเกี่ยวกับข่าว
อืม แล้วไงเราชอบดูคอนเทนต์ประเภทไหนอะไรยังไง
เป็นคอนเทนต์สร้างสรรค์ค่ะเหมือนประมาณว่ามีทั้งแบบช่วยเหลือแล้วก็มีกิจกรรมเล่นกัน
อืมแล้วไงคือตอนนี้เนี่ยก็คือทางด้านวันอย่างวันเนี้ยก็คือมีการติดตามประเมินผลตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่สิ่งเกี่ยวกับกิจการโทรทัศน์เรารับฟังแล้วอยากอยากจะมองว่าเราอยากเห็นอะไร ทางด้านนโยบายของภาครัฐยังไงบ้าง
ก็เรื่องของคอนเทนต์ต่างๆครับผมก็ควรมีการดูแลให้มากขึ้นครับผมเช่นข่าวสารครับผมซึ่งปัจจุบันก็มีข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงเยอะมากเลยครับผม
อืมอ่ะ
สำหรับหนูคิดว่าเอ่อยังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านกฎหมายมากกว่าค่ะว่าอาจจะบางทีอาจจะยังไม่ครอบคลุมมากไปหรือว่าบางคนก็อาจจะแบบครอบคลุมมากเกินไปหรือว่าบางทีก็อาจจะไม่ครอบคลุมมากเกินไปอะไรประมาณนี้ใช่อยากให้เป็นตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม
ส่วนด้านการเผยแพร่ค่ะอาจจะมีข่าวอาชญากรรมเยอะเกินแล้วก็ลดแนวสร้างสรรค์ลงค่ะ
อ่าถ้าเราอยากเห็นในมุมมองเราอยากเห็นข่าวทางด้านไหนมากกว่ากันสาระน่ารู้เทคโนโลยี หรืออะไรยังไง
อยากได้เทคโนโลยีมากกว่าค่ะแล้วก็แนวคิดใหม่ๆค่ะ แล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์ด้านการเมืองเข้ามาค่ะจะได้รู้ว่าประเทศเราอยู่ตรงไหน
อืมแล้วถ้าพูดถึงเกี่ยวกับอ่าที่ว่าเป็น รายกงรายการหรืออะไรที่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวในในกับข่าวลงไปเนี่ยเรามองว่ายังไง ที่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวหรือใช้แบบ แบบกระตุ้นให้คนดูหรือจงเกลียดจงชังหรือว่า มองที่ว่าเขาเป็นคนคนผิดหรืออะไรเงี้ยอ่ะน้องมองว่าไง
หนูส่วนตัวนะคะหนูรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะต้องให้แบบผู้ชมแบบช่วยตัดสินด้วยอีกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่ารายการแบบนี้มันค่อนข้างแบบว่าเรียลด้วยใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าผู้ชมอาจจะต้องแบบส่วนมากหนูรู้สึกว่าผู้ชมค่อนข้างจะชอบรายการประมาณนี้นะคะใช่ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างเรียลแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่ผู้ชมอยู่ดีค่ะที่แบบว่าต้องตัดสินใจว่าจะยังไง
อืมน้องผู้ชายว่าไง
ก็อย่างที่เพื่อนบอกนะครับผมปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยชอบติดตามชีวิตของคนอื่นนะครับผม ก็เลย จะว่ายังไงดี เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นมากขึ้นครับผม
อืม แล้วถ้าเกิดทางผู้ฟัง user ที่เราเนี่ยชาวเน็ตเขาเรียกชาวเน็ตเนี่ยแสดงความคิดเห็นอ่ะมองว่าไง
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลครับผม
อืม
ก็จะอ่าให้แสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้ครับผม
อืม อ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงถ้าเกิดอยากจะให้ทาง อ่ากตปหรือกสทชหรืออะไรเงี้ยอยากให้เขา เอื้อในส่วนในส่วนของในการตรวจสอบ เพื่อวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยยังไงบ้าง
เอ่ ก็อยากให้อ่าให้ความหลากหลายมากขึ้นครับผมให้ความเป็นอิสระในการทำรายการหรือการทำนโยบายต่างๆนะครับผม เพิ่มความยืดหยุ่นให้มากขึ้นครับ
อืม น้องการศึกษาน่าจะตรง
ของหนูคิดว่าแบบว่าอยากให้เพิ่มแบบว่า อาจจะเป็นความสร้างสรรค์มากขึ้นหรือว่าเออเพิ่มความครอบคลุมมากขึ้นเกี่ยวกับว่าด้านอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผู้ชมอะไรประมาณนี้
อืม
ของหนูคืออยากให้ควบคุมด้าน แนวคิดอะค่ะ
อืม
ไม่ไม่ควร นักข่าวนะคะไม่ควรแบบออกแนวคิดของตัวเองค่ะควรเป็นกลางที่สุดค่ะ
อืมก็คือแบบอยากให้การทำงานมีการยืดหยุ่น
ครับผม
แต่ว่าก็ควบคุมด้วยเพราะว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลต่างๆว่าจริงเท็จแค่ไหน
ใช่ครับ
กลั่นกรองให้เรียบร้อยแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องให้ผู้ชมได้ดูประมาณนี้นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ